สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จำได้ป่ะนี่ลูกเนี่ย บักยังนี่
ปักแพร่
เออบักยังก็ บักยัง
ปักแพร่
เออ ได้เปลี่ยนหมอลำนะครับ ลูกแพรเลยครับครูบาอาจารย์ผู้แรกนะครับ ของลูกแพรวได้พรก็คือพ่อวัดนะครับ หรือว่าจ้าโปโคกสหกรณ์
อืม อืม
มือนี้อยู่นำหาจนพ่อ
อืม
ผมถามหลายๆคนผมถามบุญหลงถามพ่อเชอรี่นะครับ หรือถามคำนบไอ้คำนบนะครับกะ บ่มีผู้ในหูไปไปเห็นคลิปเพิ่นอยู่ในของยายหานะครับโอ้ยายหานะครับยายหาป่านดำนะครับ ช่องเพิ่นผมก็เลยนำน้องขอเบอร์โทรแล้วนำมาจนพ่อนะครับ นี่คือครูบาอาจารย์นะครับครูคนแรกของลูกแพรวได้พร
อืม
ที่สอนร้องสอนล่ำสอนหัดให้เรียนคีย์บอร์ด
อืม คือจักใส่ถุงอยู่อ่ะลำแบบใดก็ลำแบบใดลำให้เย็นเฮ็ดให้ฟังให้ฟังแหน่ปัดเออ
โอ้มันมันขึ้นต้นมาจากไหนของเออ
เออประหลาด
ประหลาดใจหลายแทง สาวจันสีมาเวแม่ออกคำเคยนำส่ง แต่พี่บวชเป็นสงฆ์สาวเคยเว้าเย้ยบ่เคยได้ดอกใส่ใจ จันสีเอ้ยบุญสู้เปรียบดังไม้แห่งเหี่ยวอยู่เชิงดอยค่อยแต่ฝนสิไว้ห้ำให้ซุ่มเย็นเศร้าหอน หามาจนป่านนี้หากว่ามันจันสีผู้มาเย้ยเฉลยกาวแต่ผัดใหญ่เป็นบ้าวจำซาเดิมชื่อได้ท้องไข่พุ่นผู้ไฟหา บุญสู้ยังบ่กล้าสิเอื้อนเอ่ยเผยใจบอกพอเปลี่ยนความในให้ใครควรดูบ้าง นั่งเป็นหงส์บนฟ้า เปรียบตัวพี่เป็นกาพาลาน้อยคนต้อยต่ำ จันสีเอ๋ยเจ้าเป็นแมวคำอย่ามาเย้ยถ้าเลยความ โอ้ยเอละนอ มวนปะ
อืม
เสียงดีปะ
ม่วนบ่
ใครก็อันนั้นอยู่
ใครก็หยัง
ใครผมใครผมมาลำอยู่
ว่า ใครก็หยัง ใครเอาวันนี้
ผู้สอนนะครับผู้สอนรุ่นเท่านี้มีผู้ใดก่อนพี่น้อยรัชดาพลาผล
เออ
รัชดา
เออ
แล้ววิบูล
บุญ
วิบูลนี่คือสาคูเวียง
อืม
แล้วก็ลูกแพร่แล้วพี่ไก่
อืม
แต่พี่ไก่แล้วไก่พี่อ๋อย
อืม
พี่อ๋อยแม่นพ่อพอแล้วก็พี่เดือน
มัน
อืม
เดี๋ยวพี่เดือนลังๆมากกับพี่เย็นนี่ครับ
วันนี้พ่อพ่อพ่อจ้าโปกล้ำเบิ่งกันเด้อล้ำเบิ่ง ล้ำเบิ่ง
โอ้ยเออพะนะ <coughs> มาข้อวันนี้เอาเอามึง
อ่ะล้ำ ล้ำเบิ่ง เออ
เอาเจ้าก่อนมึง
ที่ได้เนาะ
ได้อยู่บ่ได้ยังไงเนาะเอา
เอาล้ำล้ำดู
ล้ำ
เป็นจังซี่ละพี่น้อง ควรจำท้องอุทาหรณ์เป็นคำสอนในนอนแข็งอย่าแบ่งส้นกังวลไว้ อย่าถือไผก็ใครบาง
จำว่าได้
ลืม
เรื่องว่าเป็นอย่างนะครับนี่คือ
บุก
นี่คือสังขารนะครับแล้วก็อายุไข
อืม อืม
บางท่านบางคนสิว่าอ้อแตกกับบ่แมนผู้ลางคนเนาะพอเขาสิว่าอ้อแตกบ่แมนได้แม่เตี้ย
จ้า
เพิ่นใส่สมองหลายบ่ว่าสิเป็นการแต่งก่อนล่ำก่อนร้องก่อนล่ำสมัยก่อน
จ้า
แต่ว่าบ้านเฮานี่สิสิเห็นเปิ้นเตอเปเตสิเห็นไปนั่นไปนี่หรือว่าย่างบ่ฮู้ อ่าอีโหนอีเหน่น่ะนะย่างบ่ฮู้สติบ่พออันนั้นคือเพิ่นอันนี้อย่าว่าได้อพี่น้องเด้อเพิ่นใส่สมองหลาย
จ้า
ในส่วนส่วนหนึ่งช่วงที่เพิ่นกำลังลุ่งกำลังหลังใส่สมองหลายหรือว่าแต่งก่อนร้องก่อนล่ำหรือว่าใส่แนวความคิดหลาย อ่าพอพออายุส่ำไหนส่ำหนึ่งแก่ตัวมาส่ำไหนส่ำหนึ่งกะเลอะเลื่อนไปแล้วก็สมองก็เลย เลยเลยกระทบกระเทือนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้าจ้า
อืม
นะครับอันที่จริงแล้วโอ้ยก่อนล่ำอยู่นี่ล่ำอยู่ประมาณจักสามเดือนก็บ่หมดนะครับ
อืมอยู่ในสมองนั่นน่ะ
เนี่ยก็
อืม
อยู่ในสมองกันตะกี้เนาะยังยังก็เป็นจังไดเนาะปีนี้ไทยบ้านเฮาคงสดชื่นบ่พออีสานเขียวแม่เจ้าแต่งให้ลูกสบายดี
เออ
พวกเจ้าให้ยิ้มละเลื่อนเช่าหน้าพร้อมกระเบิกบาน อีสานเขียวยุคนี้คงเป็นที่สมัยก่อนน่ะนะโอ้อันนั้นรับรับก่อนนะฮะนั่นก็ห้อยห้อยปานดำเนาะ
อืม
ว่ากันนะ
ห้อยปานดำห้อยปูนแดงตะกี้ยุคของยุคของพ่อจ้าโปนี่ก็ซิมี จ้าโปพ่อสวัสดิ์น้ำอ่าชื่อจริงชื่อเล่าเนี่ยคือสวัสดิ์สมุยยัน
อืม
ที่ที่อ่าออกคลิปของไอ้ไอ้น้องต้าเนี่ยน้องไอ้ยายหาเนี่ยสวัสดิ์คนสิถามว่าสวัสดิ์สารคามบอบ่แมนนะพี่น้อง
อืม
อันนี้คือสวัสดิ์สมุยยันแล้วก็มีพ่อตัน
อีหลี อืม
รุ่นเดียวกันได้เนี่ยรุ่นเดียวกันเพิ่นพ่อคำตันบอกพ่อเห็นบอกพ่อตันเนาะแล้วก็พ่อแหลม
เออ
พ่อชลี
เออ
นี่คืออายุอายุสิซ้ำๆกันแล้วก็อีพอนะพ่อผมนี่แหละ
อืม
นะครับในยุคนั้นพ่อเซียนพ่อพ่อพ่อวัดพ่อจ้าโปกแล้วก็พ่อแหลม
อืม
สมบัติพิลาจันทร์แล้วพ่อคำตันเนาะพ่อคำตันสมัยตะกี้เรียนห้อยปูนแดงพ่อตันก็เป็นนกปิดเป็นพระเอกเนาะพ่อ พ่อวัดนี่สิเป็นเรียนไว้ซี่สามสิบ โอแกนเขาเอิ้นโอแกนสมัยตะกี้ไว้ซี่สามสิบ
เอามาหัดให้ลูกให้หลานนี่เด้อจะฝากไปทางไหนเด้อหัด
มือใส่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ได้
เออได้เยอะเนาะ
หัดให้พิซซ่าเด้อว่าซั่น
อืม บาดนี้ได้ข้าวหนึ่งผมถามท่านี้เลยได้ข้าวไม่เลี้ยงบ่บาดนี้
คือเป็นมิตรมิตรเรียน
บ่แม่ได้ยินข่าวแล้วบ่
บ่จ้ะ
แม่ฮู้จักอยู่เนาะแม่เลี้ยงฮู้จักบ่
จ้ะ
อันนี้ผู้ผู้ตั้งเอกผู้ผู้ยุคยุคแรกของเพิ่นน่ะแต่ว่าแม่ลาบตายแล้วเนาะ แม่ลาบตายแล้ว
แม่นบ่
ลาบดีดดีไหม
รู้จักอยู่
เออนั่นละตายแล้วตายโดนแล้วไม่ลาบตายตั้งแต่เราอยู่นกอยู่
ย่างได้บ่แม่
อื
ห้องพุ่น
ย่างได้บ่
ม หืม
เอาย่างได้
เจ้าสิย่างบ่นี่
ปวดอะไรแม่
ปวดขา
แล้วแล้วปวดหม่องไหน
ปวดปวด
เอาปิดลูก
ตูดแล้วก็ปวดน้ำลงขาจ้ะจ้ะ
เอาขอบคุณหลายๆนะพอเด้อเอาปิดคลิปไปก่อนนะครับ ลูกขอไหวนะครับปฏิถามว่าไอ้แพ้เจ้าคือให้หน่อยเนี่ยให้หน่อยก็ให้ไปเรื่อยๆก็ดีกว่าบ่ให้ลูกหู้มองอยู่แล้ว
อืม อืม
ลูกผ่านไปผ่านมาผู้ผาม่านลูกสิลูกสิมายามเด้อพอดีลูกไปซื้อที่อยู่ผู้ผาม่าน
ลูกเสียเลย อืมเอาตบหัวให้ลูกคำคุณเนี่ย
ไปซื้อที่เฮ็ด เอาตกหัวให้ลูกคำคูณเด้
อยู่ภูผาม่านก็
อ
อืมอืม
มี
โอ้ยหลาย
อืม
อันอ้ายกับเอ้ยอายุอยู่หั่นนะเป็นตำรวจ
อืม อืม อืม
เป็นสายสืบ
อืม
ให้ลูกให้พ่อพ่อฮอดไซก็ฮอดหันละเอาบ่ว่ากัน
อยู่
อืม
บักแต่แต่ว่าลูกก็อยากให้พ่ออยู่โดนๆเพราะว่าสิได้มายามกัน
อยู่บ่มีแรง
แต่มันก็มันก็ อายุอายุไขแต่ว่าจังผู้พี่เย็นเนี่ยนะผู้พี่เย็นเพิ่นก่อนไว้โพด
อืม
พี่เย็นเท่านี่นะ
แม่น
อืม
พี่เย็นเมียเท่าเยอะเนี่ย ห้าสิบหกปีนะครับกับ
แม่น
ห้าสิบหกปี
แม่เบิ่งอยู่เบิ่งใน TikTok อยู่
เอาให้ลูกมันมาเนี่ยพอเด้อคำคุณคำคุณ
ก็
ให้
คุณให้เจริญ
ลูกมายามแล้ว
พรลูกแม่ให้พรลูกแม่
ให้พ่อลูกแล้ว
อายุดีมีแรง
ครับครับพ่อครับ
สิ่งใด ที่คุณบ่ปรารถนาครับมันยกเป็นอย่ามาใกล้อย่ามาแวะอย่ามาเวียน
ครับครับ ครับ
อืม
อืม
สาธุสาธุ
เขาก็ไปตั้งแต่
สิ่งในปรารถนาก็ให้ได้สมปรารถนา
อ่า
สาธุอากาบ
นะ
กราบครูบาอาจารย์ จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเด้อลูกเต้าก็ได้พ่อแม่พ่อก็ให้มีอายุยืน
อ่า
อยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนๆจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อที่ติดตามนะครับ ช่องลูกแพรวไรพรมือนี้มายามครูบาอาจารย์นะครับคู่ผู้แรกผู้ที่ฝึกสอนให้ลูกแพรวไรพรได้เป็นหมอลำนะครับ แล้วก็ได้เรียนดนตรีนะครับเรียนดนตรีนี่คือ อาจารย์นะครับบ่ว่าอาจารย์ดอกนะครับพอเลยล่ะนะครับ พอคู่พอจาโปกโคกสหกรณ์หรือว่าชื่อซื่อจริงแล้วก็ พ่อสวัสดิ์สมุยยันนะครับ ขอบคุณเลยพอเด้อโอ้ยนะครับ ดีใจที่ได้เห็น